รวมไอเดียจัดแสง หก ซีน ด้วยไฟสตูดิโอแค่เซตเดียว ใครเป็นบ้างสารภาพมาครับ ซื้อชุดไฟสตูดิโอแบบครบเซตเลย แต่จัดอยู่แบบเดียวเดิมๆซ้ำๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไฟชุดเดียวก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่หลากหลายได้ และในคลิปนี้ครับไอได้ยกตัวอย่างเซตไฟ หก ตัว ซึ่งราคารวมๆเนี่ยไม่เกิน สามหมื่นสี่พัน บาท กับไอเดียจัดแสง หก สไตล์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นขอแนะนำไฟทั้งหมดก่อนนะครับสำหรับตัวแรกที่ไอเลือกใช้เนี่ยจะเป็นไฟ ZSYB วาย สองร้อย เอส ครับ ไฟตัวนี้กำลัง สองร้อย วัตต์ เป็นไฟ bicolor ที่ปรับอุณหภูมิแสงได้ ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ติด grid ขนาด แปดสิบ เซนติเมตร เป็นไฟแสงนุ่ม ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นแสงหลักหรือ key light ครับ ไฟตัวที่ สอง จะเป็นรุ่น ซี แอล แปดสิบ เป็นไฟ bicolor เหมือนกัน กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ ตัวนี้จะต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ขนาด หกสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยจะใช้เติมแสงหรือเป็น fill light ให้แสงนุ่มครับ ไฟตัวที่ สาม จะเป็นรุ่น ซี แอล แปดสิบ กำลัง แปดสิบ วัตต์เหมือนกับตัวที่ สอง เลย แต่ตัวนี้จะไม่ต่อตัวกรองแสงนะครับ จะใช้แบบเดิมๆ เพราะหลักๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นแสงแข็งครับ ไฟตัวที่ สี่ ก็จะมีลูกเล่น อาร์ จี บี บ้างนะครับ จะใช้เป็นรุ่น วาย ห้าร้อย อาร์ จี บี ตัวนี้หลักๆจะต่อกับ Light Modifier Projector Lens เพื่อสร้างลวดลายบน background และจริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นแสงหลักได้ด้วยเหมือนกันครับ ตัวที่ ห้า ก็จะเป็นไฟที่มีโหมด อาร์ จี บี อีกเช่นกัน เป็นไฟ แอล อี ดี Panel รุ่น วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี ตัวนี้จะเป็นแสงแข็งที่สามารถ scope แสงได้ ก็จะเป็นไฟอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ในหลากหลายตำแหน่งครับ สำหรับตัวที่ หก ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นรุ่น วี แอล สี่สิบเก้า Pro เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ ปรับแสงได้ทุกสีเลย ตัวนี้จะใช้อเนกประสงค์มากๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเอาไปตกแต่งฉากหลังครับ ซีนแรกจะเป็นซีน Talking Head หรือถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องนะครับ จะใช้ไฟทั้งหมด หก ตัวแบบจัดเต็มเลย ไฟตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น key light หรือแสงหลักใช้เป็นไฟ สองร้อย วัตต์ bicolor นะครับ ตั้งไว้ด้านหน้าเฉียง สี่สิบห้า องศาเข้าหาตัวแบบ ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ติด grid นะครับ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตร ตัวนี้จะให้ความสว่างหลักกับตัวแบบครับ ไฟตัวที่สองครับ วางไว้ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้เป็นตัว ซี แอล แปดสิบ กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox หกสิบห้า เซนติเมตร วางสูงเหนือศีรษะก้มกดลงมานิดหนึ่งครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ลบเงาบนใบหน้าอีกด้านหนึ่งจาก key light ครับ ไฟตำแหน่งที่ สาม ครับ จะเรียกว่า rim light ใช้เป็นไฟกำลัง แปดสิบ วัตต์ เป็นไฟแสงแข็งนะครับ ไม่ได้ต่อ softbox วางไว้ด้านหลังแล้วก็ส่องย้อนกลับมาที่ตัวแบบ เพื่อสร้างริ้วแสงให้ตัวแบบเนี่ยแยกออกมาจากฉากหลังครับ ตำแหน่งที่ สี่ ครับ จะเป็น background light ใช้เป็นไฟ แอล อี ดี Panel รุ่น วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี เปิดเป็นแสงสีม่วงๆ วางไว้ด้านหลังตัวแบบแล้วก็ส่องไปที่ฉากหลังครับ ไฟตัวที่ ห้า ครับ จะเป็น background light อีกเช่นกันครับ ใช้เป็นไฟ วาย ห้าร้อย อาร์ จี บี ต่อกับตัว Projector Lens นะครับ เพื่อสร้างลวดลายบนฉากหลังครับ Projector Lens จะใช้แผ่น gobo ลายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เปิดเป็นแสงสีส้มๆ เพื่อสร้างลวดลายบน background เพื่อจำลองว่ามีแสงลอดหน้าต่างเข้ามา ตัวที่ หก ตำแหน่งสุดท้ายครับ จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กรุ่น วี แอล สี่สิบเก้า Pro วางไว้บนฉากหลังครับ แล้วก็ส่องย้อนกลับมาเพื่อตกแต่งบน background ครับ ผลลัพธ์ของการจัดแสงแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้ถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องได้ทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำพอดแคสต์รีวิวสินค้า หรือจัดรายการแบบอื่นๆ ประมาณนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยครับ ฉากที่สองเนี่ยก็จะเป็นแนว cinematic นะครับ จะสามารถใช้ถ่ายในซีนหนังได้เลย จะให้อารมณ์ mood เหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นครับ จะใช้ไฟทั้งหมด ห้า ตัว ไฟตัวแรกจะเป็นไฟกำลัง สองร้อย วัตต์ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ติด grid เหมือนเดิมครับ เป็นไฟแบบ bicolor แต่เปิดเป็นแสงสีขาวนะครับ ไฟตัวนี้จะให้ความสว่างหลักกับตัวแบบครับ ถัดมาตัวที่สองครับ จะใช้เป็นไฟ วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี ไฟตัวนี้จะวางไว้ที่ด้านหน้าตัวแบบแต่ส่องไปที่ background นะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศให้เป็นสีโทนฟ้าๆให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในฉากหนังครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็น background light อีกเช่นกันครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นไฟกำลัง แปดสิบ วัตต์ เป็นแบบ bicolor เปิดเป็นแสงสีส้มๆ แล้วก็ส่องเข้าไปบนผ้าม่านครับ ไฟตัวที่ สี่ ก็จะเป็น background light อีกเช่นกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัว วาย ห้าร้อย อาร์ จี บี ต่อกับตัว projector lens เปิดเป็นแสงสีส้มๆนะครับ แล้วก็ใช้แผ่น gobo เพื่อสร้างลวดลายเป็นรูปหน้าต่างบน background ครับ ถัดมาตัวที่ ห้า ตำแหน่งสุดท้ายครับ จะใช้เป็นไฟ วี แอล สี่สิบเก้า Pro เปิดเป็นแสงสีส้ม วางไว้บนโต๊ะนะครับ เพื่อตกแต่งอยู่ในฉากครับ ในฉากนี้ก็จะให้อารมณ์เหมือนในซีนหนังนะครับ สามารถใช้ถ่ายหนังสั้น เอ็ม วี เพลง หรือจะถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ซีนต่อไปเอาใจสาวๆสาย beauty กันบ้างนะครับ ในฉากนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ขาวๆสว่างสดใสครับ จะใช้ไฟทั้งหมด ห้า ตัวมาดูกันครับสำหรับตัวแรกจะใช้เป็นตัว สองร้อย วัตต์เหมือนเดิมเลยนะครับ ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ติด grid แปดสิบ เซนติเมตรวางไว้ด้านหน้าเยื้อง สี่สิบห้า องศาเข้าหาตัวแบบ ใช้เป็นแสงหลักหรือ key light ครับ ต่อมาตัวที่ สอง ครับ เป็นตัว แปดสิบ วัตต์ ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox หกสิบห้า เซนติเมตรวางไว้อีกด้านหนึ่งจาก key light นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเติมแสงหรือลบเงาจากอีกด้านหนึ่งครับตัวที่ สาม ครับ ใช้เป็นไฟ แปดสิบ วัตต์อีกเช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นแสงแข็งนะครับทำหน้าที่เป็น rim light วางไว้ที่ด้านหลังแล้วก็ส่องย้อนกลับมาที่ตัวแบบ เพื่อสร้างริ้วแสงให้กับตัวแบบ ให้ตัวแบบเนี่ยดูโดดเด่นออกมาจากฉากหลังครับ ตัวที่ สี่ ครับ จะใช้เป็นไฟ ห้าร้อย อาร์ จี บี แต่เปิดเป็นแสงสีส้มๆนะครับ ตัวนี้จะใช้ส่องไปที่ background บนผ้าม่านเพื่อสร้างมิติให้กับฉากหลัง ต่อมาตัวสุดท้ายครับ จะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี Panel รุ่น วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี ครับ วางไว้ที่ด้านหลังตัวแบบ แล้วก็เปิดเป็นแสงสีม่วงส่องตรงเข้าไปที่ฉากหลังเลย เพื่อสร้างลูกเล่นให้กับ background ให้ดูน่าสนใจครับ ในฉากนี้จริงๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ถ่ายวิดีโอพูดหน้ากล้องได้หลากหลายนะครับ นอกจากฉากในห้องทั่วๆไปแล้วสำหรับซีนนี้เนี่ยเรามาดูการจัดแสงบนฉากกระดาษ rainbow กันบ้างนะครับสำหรับไฟตัวแรกนะครับเป็นแสงหลักหรือ key light จะใช้เป็นไฟกำลัง สองร้อย วัตต์ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ติด grid แปดสิบเซนติเมตรเช่นเดิมครับเปิดเป็นแสงสีขาววางไว้ด้านหน้าเยื้องสี่สิบห้าองศาเข้าหาตัวแบบแล้วก็ตัวที่สองครับเป็น fill light ใช้เป็นไฟ แปดสิบ วัตต์ต่อกับตัวกรองแสง Octa Softbox ขนาด หกสิบห้าเซนติเมตรวางไว้ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งเพื่อลบเงาจาก key light ครับตัวที่สามครับใช้เป็นไฟแสงแข็งกำลัง แปดสิบ วัตต์วางไว้ด้านหลังส่องย้อนกลับมาเพื่อสร้างริ้วแสงให้กับตัวแบบนะครับไฟทั้งสามตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ให้แสงสว่างกับตัวแบบเพื่อให้ดูมีมิติครับและไฟตัวที่สี่ครับจะใช้เป็นตัว วาย ห้าร้อย อาร์ จี บี ตัวนี้ไม่ต้องต่อกับ projector lens นะจะใช้ตัว reflector ที่มีมาให้ในตัวของเขาอยู่แล้วส่องไปที่กลางฉากหลังแล้วก็เปิดเป็นแสงสีขาวนะครับเพื่อดึงสีสันของฉากกระดาษ rainbow เนี่ยให้มีความสวยสดใสขึ้นมาแล้วก็ทำให้ฉากฉากนี้เนี่ยดูมีมิติทำให้ตัวแบบเนี่ยไม่กลืนไปกับฉากหลังอีกด้วยครับเราสามารถใช้การจัดแสงแบบนี้บนฉากกระดาษ rainbow สำหรับการถ่ายรูปโปรไฟล์ถ่ายรูปแฟชั่นหรือจะถ่ายวิดีโอเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ฉากนี้จะเป็นการจัดแสงถ่ายแฟชั่นนะครับสามารถถ่ายได้ทั้งคนหรือโปรโมทสินค้าก็ได้ก็จะได้ภาพที่แบบแนวแนว art art นะครับใช้ไฟแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นครับมาดูกันเลยไฟตัวแรกนะครับจะเป็นแสงหลักเลยตัวนี้จะใช้เป็นตัว วาย ห้าร้อย อาร์ จี บี ต่อกับตัว projector lens เพื่อสร้างลวดลายต่างๆบนฉากได้เราสามารถนำแผ่น gobo ที่มีมาให้ถึง ยี่สิบ แบบเพื่อเปลี่ยนลวดลายต่างๆบน background ได้เลยไฟตัวที่สองจะเป็นไฟ วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี ครับเราสามารถที่จะเปิดหรือปิดไฟตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าปิดไฟตัวนี้ไปแล้วก็ใช้ไฟแค่ตัวเดียวเนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่ดูสมจริงมากกว่าเปิดแสงหลักตัวแรกเป็นสีขาวหรือสีส้มออกนวลๆก็ได้สำหรับไฟ วาย บี ห้าสิบ อาร์ จี บี ตัวที่สองนะครับเราสามารถเปิดสีสันได้ทุกสีตามที่เราต้องการเลยส่องไปที่ฉากหลัง background อ่อนๆนะครับเพื่อสร้างสีสันบรรยากาศตามที่เราต้องการได้เลยครับสำหรับการจัดแสงแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถถ่ายได้ทั้งแฟชั่นถ่ายคนหรือจะโปรโมทสินค้าเนี่ยก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ มาถึงซีนสุดท้ายนะครับจะเป็นการจัดแสงถ่ายสินค้าซึ่งจะใช้เป็นไฟแสงแข็งหมดเลยทั้งสามตัวไฟตัวแรกจะเป็นรุ่น ซี แอล แปดสิบ กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ใช้เป็นไฟแสงแข็งนะครับไม่ต้องต่อ softbox วางไว้ด้านหน้าเฉียง สี่สิบห้า องศาเข้าหาตัวสินค้าตัวนี้จะใช้เป็น key light หรือแสงหลักนะครับไฟตัวที่สองครับก็ setup เหมือนกับไฟตัวที่หนึ่งเลยเป็นไฟรุ่น ซี แอล แปดสิบ กำลัง แปดสิบ วัตต์ต่อกับตัว reflector ไม่ต้องต่อ softbox นะครับตัวนี้จะวางไว้ในตำแหน่ง rim light ก็คืออยู่ตรงกันข้ามกับ key light ครับวาง cross กันแบบหันหน้าเข้าหากันสองตัวนี้หลักๆแล้วจะเปิดเป็นแสงสีขาวนะครับหรือจะเปิดเป็นแสงออกนวลๆเนี่ยจริงๆก็สามารถทำได้ครับไฟตัวที่สามใช้เป็นตัว สองร้อย วัตต์นะครับ ต่อกับตัว reflector ไม่ต้องต่อ softbox ส่องไปที่กลาง background เลยเพื่อให้ฉากหลังเนี่ยดูเคลียร์แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในฉากนี้ก็จะออกไปทาง minimal luxury นะครับ จะออกไปโทนขาวๆสว่าง ก็จะเหมาะกับการถ่ายสินค้าประเภทสกินแคร์หรือน้ำหอม หรือสินค้าอื่นๆ ที่อยากให้ออกมาในสไตล์เรียบๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถจัดแสงแบบนี้ได้เลยครับ จบไปแล้วครับสำหรับการจัดแสง หก ซีน หก สไตล์ ด้วยไฟเซตเดียวที่มีทั้งหมด หก ตัวในราคาไม่เกิน สามหมื่นสี่พัน บาท จริงๆแล้วก็สามารถจัดแสงได้หลากหลายกว่านี้นะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ adapt ได้อีกสำหรับใครที่สนใจเซตไฟชุดนี้มีทั้งหมด หก ตัวก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็ยังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ